ความผิดพลาดทั้งหลายที่ เราทำงานดิจิทัลนะ ทุกคนอาจจะเจอเหมือนป้าชมแล้วไม่รู้จะทำยังไง ก็มาดูว่าป้าชมทำยังไงไว้เมื่อวันที่
ป้าชมไลฟ์
20 ธันวาคม 2567 นะคะ ลองไปดูกันแล้วกัน มันมีทั้งความรู้และความพังความเอ๋อนะคะ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย เพื่อที่ทุกคนเจอเหมือนป้าชมแล้วจะได้ไม่ตกใจนะ
อ่ะ ทำแบบนี้เราก็ทำได้ไม่ต้อง symbol ก็ได้อะ แต่จริงๆอยากสอนเมื่อกี้มันทำได้ทำไมป้าชมลืมอะไรไปบางอย่าง อ่ะทีนี้ <laughs> เราเปลี่ยนสีตรงนี้กัน เปลี่ยนสีเส้นให้เป็นเส้นดำก่อนอ่ะ แล้วก็ ไป3จุดไป duplicate แล้วก็เอาอันล่างนะ ล็อกไว้ แล้วเราจะเติมสีอันนี้ อันบน ไปที่เครื่องมือหยอดสีถังสีนี่ก่อน แล้วก็ไป จิ้มเลยเห็นปะ ก็คือการหยอดสีไอ stained glass ที่ป้าชมเคยสอนไปนั่นแหละปะ กะว่าจะ advance สักหน่อยปัดโทลืม อ้าวทีนี้มาอีกสีหนึ่ง เลือกเขาแล้วก็จิ้มเห็นไหมจิ้มลงไปเลย อันนี้ก็คือการทำแค่1ชิ้น เนี่ยป้าชมทำแค่1ชิ้นแล้วก็ duplicate มันมาเรื่อยๆแล้วก็มาวงใช่ไหมเสร็จแล้วก็เอามา ไปทำเป็นกรุ๊ปพอกรุ๊ปเสร็จแล้วเราก็มา merge curve ให้มันเป็นแผงเดียว มี curve merge curve อยู่เป็นแผงเดียวอ่ะเดี๋ยวเอาออกก่อน แล้วก็ไปกรุ๊ปเขา ไอ้ตัวนี้เป็นกรุ๊ปละอ่ะทีนี้ เปลี่ยนไปอีกสีหนึ่ง ไปหยอดใหม่ ไปถังสีด้วยไปถังสีหยอดใหม่เอ้าทำไมล่ะจ๊ะ อ๋อเราไปตรงนี้อ่ะ ไปที่เส้น curve นะแล้วก็ถึงจะแตะได้นะ ไปที่เส้น แล้วก็หยอดสีไปเห็นไหม นี่ เดี๋ยวความทรงจำกลับคืนมาป้าชมจะสอนนะ symbol นะ ยังไม่ยอมมันหรอกนะเดี๋ยวก่อน <laughs> อันนี้รูดออก รูดไอ้ชิ้นนี้ออกเพื่อเราจะได้ group group ก็หยิบมันไปเลยนะ อันนี้ก็ อ่ะหยอดสีใหม่อ่ะเดี๋ยวไปก่อนไปที่ curve อีกเหมือนกันนี่ curve ก็คือตัวเส้นนี้ ตัวเส้นนี้นะนี่นะ ทีนี้เราก็ไปหาสีอื่น ก็หยอดสีไป หยอดไป จริงๆมัน จริงๆมันต้องเป็นเส้นอะแต่เผอิญป้าชมทำแบบนี้มันก็เลยทะลุใส่กัน <laughs> มันก็เลย ไปหมดทั้งวงนะ ก็คือซ้อมทำเล่นๆน่ะ ก็เลยแบบ ไม่ได้ใส่ใจเขาเฉย ถ้าทำจริงต้องใส่ใจทุกวงทุกเส้นนะ ทุกคนประชมขออภัยนะเมื่อกี้ มันจำไม่ได้ขึ้นมาเฉยๆนี่แหละ อัลไซเมอร์เป็นอย่างนี้ ต้องรีบสอนก่อนที่จะจำไม่ได้ <laughs> ไปที่เส้นต้องไปที่ layer ของเส้นตลอดนะ ถึงจะหยอดสีได้นะ ไอ้ symbol ก็เอาไว้ทำลายผ้าลูกแล้วก็ทำพวกแมนดาลาอะไรเงี้ย ทำหนึ่งอันแล้วมันจะปรากฏ ไปหลายๆไปทั้งแถบทั้งสี่อันอย่างเมื่อกี้อะไรนะ บางทีก็ทำแค่แถบยาวแถบเดียวใช่ไหม มันก็จะขึ้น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 มาเป็นแถวแถวแถว แต่เมื่อกี้เราทำแค่แบบสี่เหลี่ยมอันเนี้ย แล้วก็กะว่าอีกอันนึงอีกอันนึงมันจะ เป็นตามกันไปอย่างงี้ค่ะ แต่มันทำได้หลายอย่างนะ บางทีก็ทำเป็นแบบสามเหลี่ยมอะไรเงี้ย เป็นเฉียงมัน คือมันถ้าเราเข้าใจมันก็จะทำได้หลายอย่างเนาะ แต่บังเอิญป้าชมยังไม่เข้าใจถ่องแท้นะ ลืมด้วย ทีก็นั่งทำ สนุกสนาน ตอนนี้ลืมเฉย อ่ะ ไปที่ curve ก่อน อันนี้วันนี้เราก็ได้การหยอดสีก็แล้วกันนะ ได้การหยอดสีแทนเนาะ เดี๋ยวป้าชมจะเนี่ยกำลังทำอยู่ ยังไม่เสร็จนะ ไอตัวนกยูงเอาให้มันจบๆ คาราคาซังมาหลายอาทิตย์แล้ว <laughs> เอานี่ได้อะ ได้แล้ว เดี๋ยวเอาอะไรอีกดี รูดออกนะ แล้วก็หยิบมันนะ หยิบทำไม หยิบก็ให้ คือมันเป็นกรุ๊ปนั่นเอง หรือเราจะไปจิ้มตรงนี้แล้วก็กรุ๊ปมันก็ได้นะ ทีนี้ก็ทำไงกับมันอีก ใส่สี เอาสี เอาอย่างอื่นมาใส่ดีกว่า ไม่เอาละ เอาอย่างอื่นมาใส่ ขออภัยนะทุกคนป้าชม มัน ลงไลฟ์เลยดีไหมเนี่ย <laughs> มาสอนเฉยๆเด้ออ่ะ อันนี้มันมาผสมกันก็ได้เหรอ เอาไปที่มุมแล้วกันเนาะ 2 นิ้ว แตะ2 นิ้วแล้วก็ลาก เอา อ้าวทำไมล่ะจ๊ะ ไปสิ duplicate สิจ๊ะ โอเค <laughs> หาอะไรมาใส่เล่นๆ ก็ชมเซ็งเลยอะ เซ็งมากเลยดูดิ ฮะ ทำไมล่ะ เนี่ย มันอุปกรณ์ไม่ดีด้วยหนึ่ง เอาไป rotate ค่ะ ย่อมัน สองนิ้วแตะแล้วจิ้มลากเลย เอาอะไรอีกดี แตะนิ้วหนึ่งมันจะเป็นองศาให้เราเลย นี่ สองชึก ไม่รู้จะทำอะไรก็ทำอันนี้แหละ อุ๊ย เป็น duplicate ก็ได้อะแล้วก็ไป flip แตะหนึ่งนิ้วจิ้ม ไม่เลือก ไปเลือกตรงนี้ก็แทน คือถ้าทุกคนจิ้มมันจะไปไงของป้าชมมันเครื่องไม่ดีนะ duplicate flip ทำงานไปเรื่อยๆแล้วกัน ตอนนี้ <laughs> ไม่ได้สอน ทำให้ดูเฉยๆ โอเค ไปที่ artboard แล้วกัน แล้วก็ไปหาสีนะ เราไปที่ swatch ตรงนี้ก็ได้ ถ้าเรา เดี๋ยวก่อน กลับไปก่อน ถ้าเราแบบว่า เนี่ย ต้องดูตรงนี้ก่อนนะ ไม่ให้มันอยู่ตรงนี้ ให้เอาสีขึ้นนะ อันนี้คือเส้น อันนี้คือสีนะ ถ้าสมมุติว่าเราจะทำอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าเราจะไปเอาสีสำเร็จรูปที่เขามีอยู่ เราก็ลองจิ้มดู เอาสีอะไรอะไรเงี้ย นี่ก็ได้นะ จริงๆมันมีเยอะอะลองดูดิเห็นไหมเป็นสีโทนเดียวกัน เป็นหลากสีเป็นอะไรอย่างนี้เยอะแยะไปหมดเลยไปเลือกเอานะ เยอะแยะหรือจะทำให้มันเป็นแบบนี้ก็ได้ดูง่ายแบบนี้ก็ได้นะ จิ้มที่เดิมมันจะกลับมาที่เดิมนะส่วนอันนี้มันก็จะวนไปเรื่อยๆเนาะ สีอะไร ไม่เอาสีอะไร ทำไมต้องวนมาสีนี้เรื่อยอะ ไปเปลี่ยนไอ้นี่กัน เปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยน curve นี่ให้มันเป็น สีขาวเลยก็ได้ ก็ ไปเพิ่มให้มัน ใหญ่หน่อย เอาสัก5แตะตรงนี้นะแตะตรงไหนก็ได้5แล้วก็โอเค ให้เส้นมันมา5 5เล็กไปเอาไม้ เอา9 9แล้วก็โอเค ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม แตะทิ้งก่อนแตะทิ้ง โอ้ยชัดเกินตอนนั้นเราต้องไปเปลี่ยนสีเอาใหม่ไปแตะตรงนี้ จิ้มสีอื่นดู สีนี้ได้ไหม สมมติว่าเป็นสีนี้แล้วกัน <laughs> ส่วนอันนี้มันเกินไปนะ นี่อันนี้เกินอ่ะ แตะไม่ได้แตะไม่ได้ก็ทำไงอ่ะเลือกอุ้ยฟลุกมากเลยจิ้มแล้วโดนเลย ย่อมันลงมาแตะหนึ่งนิ้วย่อมันลงมา อย่างนี้ก็ได้ ถ้าเปลี่ยนสีน้ำเงิน เปลี่ยนสีน้ำเงินเป็น สีฟ้านี่ อ๋ออันนี้มันเป็นสโตรกเป็นเส้นอยู่เอาใหม่จ้ะ ต้องเป็นอย่างนี้นะ โอเค ไอ้ดอกอันนี้ มันเข้มไปเด้อ แตะไม่โดนอีก <laughs> ได้เยอะได้เยอะได้ ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวหาก่อนนะ มันคืออันไหนเด้อ คือถ้าของใครใหม่ๆมันจะเป็นรูปขึ้นมาเลยนะนี่ป้าชมมันเป็นแฟ้ม แพนแอดมันดูสิ ให้มันเป็นชิ้นเดียวกันไปซะโอเค อันนี้ก็แอดอ่ะ แอด นี่มันเป็นชิ้นเดียวกันนะปะ ปิดตาละอ่ะ เปลี่ยนสี เป็น เดี๋ยวกันนะขยับมาให้เห็นกัน เอาสีม่วงสีอะไรเดี๋ยว สีเหลืองแล้วกันเนาะอ่ะ จิ้มหลอด สีเหลือง ไปละสีเหลืองไปละ ทำอันอื่นด้วยถ้าไม่ทำอันอื่นก็ลบเอา ลบเอาก็ได้นะแตะดูสิ ต้องไปที่ลูกศรดำถึงจะเห็นโอเคเจอแล้วอ่ะลบไป ลบอีกลบอันอื่น ลบอันอื่นปึ้งเหลืออันนี้ นี่เราก็ไป3จุด duplicate แล้วก็ไปทำอะไร เอาไป flip มัน flip แล้ว มันไม่มีเวลาคิดเลยอ่ะ <laughs> รูด2อันนะแล้วก็ไป3จุด duplicate แล้วก็ flip vertical อันนี้นะเห็นไหม จอก็เล็ก นี่ได้แล้ว ให้มันเกิดเส้นเขียว โอเค เฮ้ยอะไรอีก อือฮึ สมมุติว่าได้เลยสมมุติว่าได้แล้วอ่ะ ปึ๊บ แล้วก็ไปกรุ๊ปมัน3จุด กรุ๊ป อันนี้คืออะไร อันนี้ก็เป็นอันนี้ไปกรุ๊ปมัน ก็ต่อไป สี่มุม สี่มุมยัง โอเคเรามาเช็คตรงนี้สี่มุมแล้วไปกรุ๊ปปึ้งทีนี้ก็เรียบร้อย ทั้งหมดนี้ อันนี้คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้อ๋ออันนี้คืออันนี้ โอเค อะไรละทีนี้ นี่เราก็ ไปที่สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ลูดมันลงมานะ เป็นตัวเลข 3,000 คูณ 3,000 เท่ากับขนาดกระดานที่เราสร้างเมื่อกี้แล้วแสดงว่า มันพอดีกันแล้วนะคะ นี่เราก็ไปเปิดไอ้นี่ให้มันมองเห็น ไอ้แผ่นไอ้สีอันเนี้ยเรากลับไปที่เราดั้งเดิมของเราก็ไปที่คำว่า swatch ตรงนี้นะ นี่เราก็มีไอ้ตัวนี้ละ เราจะ clipping art มัน เราก็รูดเราก็แตะอันบนถึงอันล่างเนาะ เห็นไหมเลือกหมดแล้ว แล้วก็จับค้างไว้ แล้วก็ไปจับใส่ โอเค นี่มันก็เป็นอันนี้แล้ว แค่นี้ <laughs> อันนี้สอนแบบนี้ ลองย่อมันดูดิ มันจะเด้งออกไหม ทีนี้ไป3จุด duplicate แตะลูกศรดำ ถ้าเราทำ symbol แล้วอะเราไม่ต้องมาทำขั้นตอนนี้ไง เราจะเห็นภาพมันเลย ไม่ dup dup แล้ว dup แล้ว กี้ป้าชมแตะแล้วมัน อันนี้มีกี่ layer อ่ะ นี่ อันนี้ก็มาอีกแล้ว เมื่อกี้ทำไปแล้ว นี่ 1 2 3 4 โอเค เอาทีละอัน มันมีอันนึงที่ไม่เท่ากันเนี่ยก่อน นี่พอเราต่อลายแล้วเราจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ต่อกันเห็นไหม แสดงว่าเมื่อกี้เรา ผิดพลาด ไปหามัน หาตัวมันให้เจอ อยู่นี่เหรอ นี่อยู่ในนี้ ให้มันเกิดเส้นสีเขียวสีแดงนะ ทีนี้ก็น่าจะได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ อันนี้คืออันล่างนะ เราก็ไปลบอันนี้ข้างบนใหม่ ลบไปก่อน แล้วทีนี้เราก็เริ่มใหม่ ไป3จุด duplicate ต่อข้างๆนี้ก่อนเลย อันที่มีปัญหาเราจะได้ไม่ต้อง อันเปลี่ยนเยอะเห็นไหม มันต่อกันแล้วค่ะ เห็นไหม ทีนี้เราก็ไป3จุด duplicate ลากเขา ลากมาลากมา นี่ไง นี่เราได้อีกแล้ว ทำยังไงดีอ่ะ เอาแบบนี้ อันนี้เก็บไว้ก่อน เก็บแล้วก็รูดทะแยง นี่ เราแค่แคปเฉยๆนะ แคปเอาไว้ลงโซเชียล อันที่ลงโซเชียลเนี่ย ไม่ต้อง ชัด <laughs> ใช่ปะ ไม่ต้องชัด เสร็จสิ้น บันทึกไปยัง iPad เราแล้ว แล้วเราก็ยังไง เอาไอ้พวกนี้ออก ลบ แล้วก็เอาแค่ชิ้นเดียวพอ 3,000 คูณ 3,000 ดูที่กรอบดำตรงนี้เห็นไหม ขึ้นมาโอเคแล้วอ่ะ แตะทิ้ง นี้เราก่อนจะ export นี้เราก็ไปที่กุญแจก่อน ให้มันไม่มีกุญแจนะ แล้วก็ปิดตาดูเห็นไหม มันเลือกทุกอันแล้ว นี่เรามาเช็ค ดูว่ามีภาพไหนมันซ้อนกัน หรือว่ามันเกิน หรือว่ามันมีขยะเปล่าอะไรเงี้ย เราก็มาเช็คดูในนี้ เห็นปะ ดูทันไหม ดูทันไหม เมื่อกี้นี้ก็คือมาที่ตรงนี้ ตรงนี้นะ แล้วก็เรามาหาคำว่า outline เนาะ นี่เราก็กลับให้กลับไปที่เดิม เป็นที่ none อ่ะ none มันก็จะเป็น แล้วก็แตะทิ้งที่เก่านะ มันก็กลับมาที่เดิม ก็สรุปว่าของเรามันไม่มีขยะ หมายถึงว่าเส้นหรือจุดหรืออะไรที่มันไม่เกี่ยวกับไอ้ที่เราต้องการนะเนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวถ้าป้าชมนึกออกป้าชมมาสอน symbol เนาะใหม่ ตอนนี้ทำแบบนี้ไปก่อน <laughs> เซ็งเลย ดูก่อนนู้นที่เราทำไอ้นี่กัน knitting เอาไว้ นี่ มันทำตัวนี้ไว้ โอเค ไปที่ layer ก่อน ทีนี้ให้มันเกิดเส้นเขียวเส้นแดงแล้วนะ แสดงว่ามันตรงแล้วนะ ตรงนี้ก็ไป ตรงนี้มันเป็นกรุ๊ปกันอยู่ กรุ๊ปหนึ่งก็มีเส้นหนึ่งเนี่ย เส้นละกรุ๊ป เส้นละกรุ๊ปเนี่ย ป้าชมจะไม่ ถ้าจะลงสีแล้วเราจะไม่กรุ๊ปมันเนาะ เราก็ไปที่ตรงนี้ละกัน แล้วก็ไปที่3จุด ไปที่ ungroup all นี่ มันก็เป็นอันทั้งบนทั้งหมดแล้ว เนี่ย แล้วเราก็ไปกรุ๊ปมัน ไม่ต้องกรุ๊ปไหม เอากรุ๊ปก่อน กรุ๊ปก่อนก็ได้อะเพื่อความสะดวกนะ ตอนนี้มันก็จะเป็นอันเดียวกันแล้วนะ ทุก มันไม่มีกรุ๊ปย่อยแล้วนะ ทีนี้เราก็ไป3จุด duplicate ลากมา เอา เนี่ยพอมี2 artboard แล้วมันเป็นอย่างนี้ ใครมีตังค์ซื้อ iPad ก็ซื้อความจุเยอะๆ ไปเลยนะ 128 256 กิกอะไรใช่ไหม56ใช่ไหม <laughs> ฉันละเบื่อ อ่ะอย่าแหวกเยอะห้ามแหวกเยอะส่องกันเอาอ่ะ สามเดี๋ยว ไปที่ layer ก่อน อ๋อมันยังไม่ได้นั่นอ่ะ ungroup all ก่อน ungroup all เหมือนเดิมแล้วก็มา กรุ๊ป เสร็จแล้วเราก็ไป3จุด duplicate ลากออกมา3จุด duplicate ทำไป แล้วก็ไป รวบทั้งหมดเลยรวบทั้งหมดรูดไปทางขวานะคะ ไป3จุดเหมือนเดิมนะแล้วก็ไป ungroup all ทุกอันมันไม่เป็นละเสร็จแล้วเราค่อยไป กรุ๊ปมันใหม่ อันนี้มันเป็นกรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปเดียวแล้วเห็นป่ะ ไป rename ใหม่ นี่ pattern KNIT นิดเฉยๆก็ได้อ่ะโอเคอาจจะได้รู้ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปเก็บเอาไว้ตรงนี้นะเก็บใน asset ตรงนี้นะแตะมัน เสร็จแล้วเราก็ไป3ขีดตรงนี้นะ ก็ไป add asset from selection คราวหน้าเราจะได้ไม่ต้องมาทำอีกนี่มันอยู่ในนี้แล้ว โอเค ดูสิ ไป เอายังไงต่อ เติมสีดิ เอายังไงสี ไปหาสวอตก็ได้เด้อ จะได้เป็นโทน ช่วงนี้อ่ะสมมติเป็นช่วงนี้นะ1 2 3 4อะไรเนี่ยนะ อ่ะลองก่อนนะ เนี่ยมาอีกแล้ว ดูสิเฟลเห็นปะ โอ๊ยไม่สอนแล้ว <laughs> มันพังแล้วลูกของป้ามันพังแล้วว่ะ เอง คือมันพังแล้วของป้าเนี่ยไม่ได้แล้ววันนี้ <laughs> ทุกคนวันนี้ป้าขออภัยเลย มันใช้ไม่ได้ มันพังเว้ย พอละ ไปไอ้นี่ดีกันเดี๋ยว ไปไอบิดเพจเลย ป้าชมไม่มีคอร์สไม่มีอะไรนะ ป้าชม เป็นงานอดิเรกแก้เครียดนะ ทำเล่นๆให้เด็กดู <laughs> ให้ดูว่ามันพังแบบนี้นะ เอาไว้ป้าชมพร้อมแล้วป้าชมทำคลิปหน้าช่องดีกว่าไหมนะ เนี่ยดูดิ ไป ลบมันทิ้งไปเลยลูก ทิ้งไป ทิ้ง ตุ้ม ไม่ต้องไปเสียดาย ดูสิอันนี้มันพังเหมือนเขาไหม อ๋อ อันนี้ก็ไม่พังนะ เมื่อกี้ทำแล้วเนาะ ใช่ไหม ทำอันนี้ก็ได้ เบื่อชีวิตจริงๆเลย ทำไมอ่ะ insert อ่ะ เอาอันใหม่เข้าไปดูดิ นี่ อันนี้มันอยู่ข้างบนนี้นะ แล้วก็ลากเข้ามาให้อยู่ในนี้ รู้สึกว่ามันอยู่ล่างสุดมั้งอันไหนเนี่ย นี่ ให้เข้ามาอยู่ในนี้ก่อน นี่ โอเค เข้าไปแล้ว มันก็คืออันแรก โอเค อ่ะ อันแรกนะ ดอกส้ม ดอกส้มย่อลงหน่อยลูก เอาไอ้นี่ออก เดี๋ยวป้าชมเอาอันนี้ออก ทิ้งมันไป อย่าไปเสียดาย เห็นไหม เราก็จะได้ลายใหม่ นี่ เดี๋ยวก่อน ได้ลายใหม่ ดอกส้มอยู่ไหน ไปเอาดอกส้มมา ตุ๊บ นี่ โอเค เอาไปครึ่งหนึ่งก่อน เอาไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเลย นี่ เดี๋ยวป้าชมค่อยมาสอนนะ ว่าทำอย่างนี้ ก่อนหน้านี้มันจะต้องมายังไงนะ แต่ตอนนี้ขอเล่นสนุกก่อนนะ เห็นไหมต้องทำสองครั้ง แตะแล้วมันไม่ แตะแล้วมัน ไม่ยอม ทำตามที่เราสั่ง เฮ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนนะ เสียงอะไรเอ่ยใครมาน้องก็ก๊อตมาเหรอ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> ใครเอ่ยขอบคุณมากลูก เดี๋ยวก่อนขออนุญาตดูก่อนนะ คุณอภิเษกสวัสดีค่ะ น้องก๊อตเหรอน้องก๊อตสวัสดีลูกมาส่งของขวัญให้ป้าชม ไอบิดเพน <laughs> น้องยูมีบอกชอบเลยโอเค ใจร่มๆได้เลยป้าก็ร่มสุดแล้วลูก โอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปที่ ibis Paint เนาะ อันนี้ทิ้งมันไปนะ นี่ช่างมัน <laughs> ไม่ทำก็แล้ว เพราะว่ามันพังบ้าบอที่สุด ทีนี้ก็ไป ibis Paint เนอะ ไปสิลูก อย่ามาพังอีกอันนึง <laughs>